โอ้ อะไรเนาะ เมย์หายตัวไปเหรอ ใช่ครับ เธอหายตัวไปเลยครับหลักมีข้อมูลบางอย่างที่เธอค้นคว้าอยู่ในห้องอยู่เลย แบบว่าเป็นภาพผู้หญิงผมบลอนด์สี ใส่เสื้อสีแดง ซึ่ง ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับว่าใคร โอ้ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวฉันประสานงานกับพวกตำรวจให้ โอเคครับขอบคุณครับ เธอหายไปไหนกันนะเมย์ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว นั่นใช่ คนในภาพหรือเปล่า เฮ้ เฮ้ ห่างกันแค่ สวนสาธารณะหนึ่ง หรือว่าเธอกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเธออยู่ เอ ถ้าเกิดจะเป็นภาพเพื่อนบ้านมันก็ธรรมดาแต่มันก็แปลกๆถ้าเกิดค้นคว้าเกี่ยวกับ เพื่อนบ้านตัวเอง แล้วถ้าเกิดเพื่อนบ้านตัวเองรู้ล่ะว่า เธอกำลังค้นคว้าอยู่ สอบถามหน่อยดีกว่า เออ สอบถามว่าไงดีเนี่ย เออ เอาวะ ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ โอ้เสียง โอเค รบกวนด้วยนะครับ เชิญค่ะ ฮัลโหลครับ มีอะไรเหรอคะ อ๋อก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ คือขอโทษนะครับที่รบกวนเวลาอาหารเย็นน่ะแต่ผม ต้องการสอบถามอะไรนิดหน่อยนะครับ คือแบบว่า คือ เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อว่าเมย์เขาเป็นผู้หญิงน่ะ ผู้หญิงจะอธิบายหน้าตายังไงดี ผมสั้นหรือแบบยาวๆก็จำไม่ได้ ก็ตาโตสวมแจ็คเก็ตสีฟ้าน่ะจำได้ไหมครับ นึกไม่ออกนะคะ นึกไม่ออกเหรอ โอเค งั้น ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือ เดี๋ยวสิคะ ครับ นี่มันก็ใกล้มืดแล้วนี่ โอ้ จริงด้วย อยู่ค้างคืนที่นี่ก่อนก็ได้นะคะ
นะคะ
โอเคก็ได้ครับ
เย่ มีเตียงนอนอยู่2เตียงที่ฉันเก็บเอาไว้ คุณก็เอาขึ้นไปนอนที่ ห้องของฉันอื่นก่อนก็แล้วกันค่ะ
แล้ว แล้วว่าห้องอื่นเขาจะไม่ว่าเอาเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ห้องอื่น ห้องชั้น2ข้างบนของห้องฉันนี่ไม่มีคนอยู่นานแล้ว เขาย้ายออกไปแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อขอบคุณมากครับ โอเคเตียงเหรอ โอเค
เอาไป2เตียงก็ได้ค่ะ
ฮะ
เผื่อว่าจะมีคนมานอนกับคุณด้วย
อะ
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
ชักทำไมแม่งนะ เอาไปสองเตียงก็ได้ ขอบคือขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมที่แนะนำผมแล้วก็บอกให้นอนที่นี่เนี่ยเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปนอนที่ไหน
ก็นั่นน่ะสิคะคุณสวมชุดนักโทษอยู่นี่
อ๋อมัน อ๋อมันเป็นเรื่องเจ้าเข้าใจผิดแต่มันไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่แบบ ชุดถ่ายหนังอ่ะ
อ๋อค่ะ คุณเป็นดาราหนังเหรอคะ
ก็ไม่เชิงนะก็มือใหม่อะครับ <laughs> ก็คุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อผมหรอก
อ๋อค่ะ
โอเคครับครับผม ห้องชั้นสองตรงห้องบนคุณเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ รู้สึกบรรยากาศวังเวงแปลกๆโอ้สวัสดีเจ้าตุ๊กตาน้อย เออ ทำไมชั้นนี้มีโซฟาด้วยเนี่ย รู้สึกดีจัง ห้องก็ดูเก็บกวาดสะอาดเหมือนมีการใช้งานบ่อยนะเนี่ย ไม่ได้ดูเหมือนห้องที่ไม่มีคนเช่ามานานแล้ว เอาเถอะ มีทีวีด้วย
ก็
เสียงเคาะประตูซะโอ้โหเอฟเฟกต์ เออนั่นคุณผู้หญิงคนนั้นนี่สวัสดีครับมาทำอะไรเหรอครับ
ฉันเอาอาหารเย็นมาฝากค่ะ
ฮะ โอ้ ซุปเบทรูท
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากแล้วครับเนี่ยโอ้ยเกรงใจแล้วเกินเกรงใจเออโอ้โห ทำไว้สักสองชามเนี่ยผมคงอิ่มตายเลยมานั่งด้วยกันหน่อยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วเหรอนะ ว้าว อย่างน้อยก็ดีมีคนทำซุปเบทรูทมาให้ ดูทีวีต่อ อืม อ่า เล่นสดสมดถ้วยเลยเรา เอออิ่มแป้เลย เดี๋ยวดูสิมืดจังเนี่ย โอ้ เห็นดาวเห็นเดือน นั่นต้องดาวศุกร์แน่ๆทำไมมันไม่สว่างสงสัยจะดาวเสาร์ เออ นอนเลยดีกว่า ขอบตาเริ่มหนักหน่วงแล้ว เปิดพัดลมเลยดีกว่าเดี๋ยวร้อน ดับไฟ ฝันดีเจ้าตุ๊กตาน้อย ร้อนจังเลย เออ เอ้า พัดลม โอ้ อะไรเนี่ย เอ้า เราไม่ได้ปิดไฟข้างนอกนี่ ทำไมไฟดับเหรอ เอ้า เปิดไม่ติดอีก แล้วเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฮัลโหลอุ้ยตกใจ
อ้าว หวัดดีค่ะ
คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
จู่ๆไฟก็ดับ ฉันเลยมาดูนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นสิผมตกใจหมดเลย หรือว่ามีการก่อการร้ายหรืออะไรขึ้นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีหรอกค่ะ
อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวผมช่วยไปตรวจดูให้แล้วกันเนอะว่ามันมีอะไรคือไปลองติดต่อเจ้าของอพาร์ตเมนต์ดูแล้วกันเนอะถ้าเกิดติดต่อได้นะ
โอเคค่ะ แต่จำเอาไว้นะคะ ว่า อย่าไปยุ่งกับคนที่ชั้นสี่เด็ดขาด
คนที่ชั้นสี่เหรอ
ค่ะ หมายถึง ชั้นสี่ที่ ไม่ใช่ไม่นับชั้นของฉันนะคะ
งั้นก็ผมก็ไปชั้นหนึ่ง แล้วสองสามสี่โอเคผมจะจำเอาไว้แล้วกันนะ
ดีค่ะ
งั้นคุณก็โอเคผมขึ้นไปสำรวจแล้วนะ
ค่ะ
อะไรกันเนี่ย ห้องนี้มันห้องครัวเหรอ แปลกไม่มีที่นั่งเล่นหรืออะไรเลย ห้องเราห้องนึงนี่มันจะ จริงจังได้ขนาดไหนกันเชียวห้องอพาร์ตเมนต์เนี่ย เฮ้ประตูเปิดอยู่ โอ้ มีท็อต คอยให้แสงสว่างหน่อยก็ดี จะว่าไป ไม่เห็นอพาร์ตเมนต์อื่นเขาเป็นกันเลย ดูสิสว่างจ้าเชียวสงสัยเปลืองไฟมากเลยนะเนี่ย ดูสิ เอ๊ะเดี๋ยว เสียงอะไรน่ะ เสียงน้ำเหรอ จากชั้นบนนี่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล บ้านประตูแปลกๆก๊อกก๊อกก๊อก ฮัลโหลครับมีคนอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่มีคนอยู่ สงสัย มันคงเสียละมั้ง อะไรกันเนี่ย เก็บไว้กับตัวนี่แหละ สงสัยของห้องนี้มันเสียง่ายนะ ก็เสียง่ายจริงๆแหละ เอาละ ไปกันต่อ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ชั้น1ชั้น2ชั้น3ก็ชั้น4นี่คือชั้นที่คุณผู้หญิงเขาบอกว่าห้ามเรายุ่งกับเจ้าของห้องนี่ งั้นก็เอาเถอะ ในเมื่อเขาบอกห้ามยุ่งงั้นเราก็จะไม่ยุ่งนะ วู้ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ติดจากใจ อีน่ารำคาญ อะไรกันเนี่ย เนี่ย พวกเธอต้องการอะไรเนี่ย พวกเธอ ต้องการ อะ เสียงฝีเท้าเลย นี่พวกเธอ หายไปหมดแล้ว
ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าห้ามเข้ามา
เออ แบบ คือผมถูกต้อนมาน่ะโดยตุ๊กตาตัวเล็กๆอะไรก็ไม่รู้นะมันไล่ผมมานะคือ ผมไม่รู้เรื่อง ผมขอโทษนะครับ เออ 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 ทำอะไร